อรุณสวัสดิ์ครับหัวหน้า เหนื่อยนะครับหัวหน้า
เออ ดุนวัด
เฮ้ย มีแต่คนทักทายตลอดเลยเวลาเรามากับโทรามารุซังเนี่ย พวกเขาเป็นคนรู้จักเหรอครับ
ไม่รู้สิ
เอ๊ะ
มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ฉันเป็นขายใหญ่แล้วล่ะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนแปลกหน้า
งั้นเหรอครับ
เอาเถอะ ฉันก็ไม่ได้เกลียดอะไรนักหรอก
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้สินะครับ
อย่างกับว่าพวกเรากำลังเดินเข้าโบสถ์ในพิธีแต่งงานกันอยู่เลยอ่ะ
เฮ้
จะว่าไปแล้ว ฉันก็ไม่เคยเห็นนายอยู่คนอื่นเลยนะอุโนกิ
เฮ้ คือว่าเรื่องนั้น ผมมักจะถูกคนอื่นรังแกอยู่ตลอดเวลา ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน แล้วก็ยังไม่เคยมีแฟนมาก่อนด้วยนะครับ เพราะแบบนั้นแหละครับ ผมถึงมีเวลาว่างอยู่ตลอดเวลาน่ะ ถ้าเฉพาะตอนที่ไม่ถูกเรียกไปรับใช้นั่นนะ
อย่างนี้นี่เอง หมายความว่าฉันเป็นผู้หญิงคนแรกของเขาสินะ
ทำไมถึงทำสีหน้าพอใจแบบนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าเขามีเวลาว่างขนาดนั้นแล้วก็ พวกเราจะไปเดทด้วยกันที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่หรือไงนี่ล่ะอุนกิ ไว้หลังเลิกเรียนวันนี้
วันนี้ผมมีงานต้องทำหลังเลิกเรียนอยู่ ขอโทษด้วยนะครับ อี
ไหนบอกว่านายว่างตลอดเวลาไม่ใช่หรือไงฮะ
ผมขอโทษครับ แต่ว่าผมมีงานที่ต้องทำจริงๆนะครับ
อะไรสำคัญมากกว่าตัวฉัน หรือว่าไอ้เจ้างานที่นายบ้ามาฮะ
แต่ว่า มันเป็นงานที่ผมจะต้องทำในฐานะสมาชิกของชมรมคนหนึ่ง แต่ผมต้องรีบทำงานให้เสร็จเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะครับ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันช่วยนายด้วยคน
เอ๊ะ เอ้
จิ้ว
ย
นี่น่ะเหรอ งานที่นายต้องทำอ่ะ
ครับ ผมเป็นสมาชิกชมรมคนเลี้ยงสัตว์น่ะ พวกสัตว์ตัวเล็กๆที่น่ารักสุดๆไปเลยนะครับว่าไหม
จิ้วจิ้ว เหมือนฉันยังไม่พอยังไปเจ้าแจ้เจ้าตัวนั่นก่อนรัดฟันเหวี่ยงยังไม่พอยังเอาหน้าซุบดมกินอีกเลยฮะ เป็นการแสดงความรักที่น่าแปลกใจจริงๆ แค่ก่อนการฉันยังไม่เคยทำเลยนะยะ จิ้ว
อ้าว
จิ้วไม่อยู่แล้ว จิ้วหนีดีกว่า
โทราบุรุซัง นี่หรือว่าคุณ ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรกับสัตว์เลี้ยงสินะครับ
ก็ไม่เชิง พอเห็นหน้าฉันมันก็วิ่งหนีกันเฉยเลย ขนาดน้องหมาตัวใหญ่ยังวิ่งหนีหาจุดตูดเลย
งี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้น ลองให้ผมช่วยคุณดูสักครั้ง
จิ้ว
อยากจะลองกอดน้องต่ายดูไหมครับ
เออ ไม่ล่ะ ขอผ่าน
อย่าพูดแบบนั้นสิครับ
นายนี่เริ่มเซาซีฉันขึ้นทุกวันแล้วนะ
ก่อนอื่นเลยก็ลองกางแขนออกแบบนี้
อ่ะ ก็ใกล้มาก ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้มากเกินไปแล้วนะ
เห็นไหม เขาไม่ได้วิ่งหนีไปเลย ดูสิครับ
ฮะ ฉันน่ะ ไม่ได้เกลียดพวกสัตว์เลี้ยงหรอกนะ แต่ฉันก็ไม่ได้ชอบด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ถ้ามันเป็นสิ่งที่คนรักของฉันชอบแล้วก็ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ฉันถึงรู้สึก ว่าพวกมันเองก็เป็นอะไรที่พิเศษสำหรับฉันด้วย ใช่แล้ว <laughs> เนี่ยก็ไม่ได้แย่นักหรอก
เออ
อุรุกิ
ครับ ผมดีใจนะที่คุณชอบนะ ไม่อยากรู้มาก่อนเลยว่าโทรามารุซังเองก็ยิ้มแบบนี้เป็นด้วยเหมือนกันสินะ ถึงภายนอกจะดูน่ากลัวก็จริง แต่ว่าบางทีแล้วภายในใจของเธอก็ไม่ได้แย่อะไร
จริงๆนะ จับมากินเล่นซะดีไหมนะ อย่ากินผมนะ
แย่อะไรสักเท่าไหร่ก็บ้าแล้ว
นี่ อุนุกิ มีสัตว์เลี้ยงตัวอื่นอีกไหม สัตว์เลี้ยงที่จะให้ฉันกินเล่นอะ
ไม่มีหรอกครับ
<laughs> ก็นายไง
ฮะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้า อุนุกิจะทำได้ยังไงนะ เธอเอาจริงงั้นเหรอ มิสึริซัง ช่วยไม่ได้นี่นา ก็ฉันกำลังมีความรักอยู่อ่ะจะให้ฉันยอมแพ้ไปง่ายๆได้ไงล่ะ